พระแม่มิ่งชนนีศรีประเทศ พระปกเกศป้องพระศกปกเกสี สีแห่งรัฐสีฉัตรชาติราชจักรี สีแห่งราชธานีสีแผ่นดิน สองพระหัตถ์โอบอุ้มคุ้มครองชาติ สองพระบาทเยือนยนชนทุกถิ่น สองพระกันสดับทุกทั่วธานิน พระเสโทหยาดรินแผ่นดินไทย ลุวาระมงคลชนเฉลิม สิริเสริมผ่องผุดพิสุทธิ์ใส ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายประจินจันพานิชผู้อำนวยการ พร้อมผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จังหวัดอ่างทอง